กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสายนะครับก็วันนี้ครับเราจะมาอยู่กับรวมเซตไม่ top ประจำด่านหงส์ดำกันนั่นเองนะครับผมโดยแน่นอนเนาะด่านหงส์ดำก็เป็นด่านค่อนข้างใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมแล้วจริงๆมันก็น่าจะชินอะไรกับด่านกันไปแล้วแหละนะครับผมก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมเซตที่ไม่ได้ติด top board แต่ว่ายังมีความน่าสนใจนะครับคือ เพื่อสำหรับคนที่ไม่รู้กรณีไหนเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่ามันก็ต้องกรณีไหนถึงจะอยากจะใช้เซตพวกนี้ <laughs> เพราะว่าก็ควรจะใช้เซต top อะนะแต่ว่าแบบ เราเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็พวกนี้จะเป็นเซตที่ไม่ top meta แต่ว่าคะแนนไม่แย่นะครับผมก็คือ ถ้าเทียบเป็นอันดับที่มีที่15ก็คงจะประมาณที่16 17 18 19 20ประมาณนั้นนะครับผมคือ ไม่ได้อยู่บนบอร์ดแต่ว่าก็ถือว่ายังทำได้ดีมากๆนะครับโอเคนะก็เรามาเริ่มกันกับเซตแรกนะครับผมก็จะเป็นเซตพลัมนะครับผมพลัมก็ยังถือเป็นตัวละครที่ดีนะถึงแม้ผมจะ ไม่ค่อยแนะนำเอามาปั้นทำสนามแข่งสักเท่าไหร่ก็เถอะเพราะว่ามันใช้ไม่คุ้มแต่ว่า มันก็ตัวมันเองก็ยังทำคะแนนได้ดีมากๆนะครับผมก็ โดยเซตนี้นะครับผมใช้เป็นพลัมนะครับผมแล้วก็สมบัติของเขานะครับแล้วก็สมบัติ legend แล้วก็กรงเล็บนะครับผัด2ก็เป็น Milky Way นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ test เหมือนกันว่า Milky Way กับเค้กวันเกิดเนี่ยอันไหนจะดีกว่านะแต่ผมเดาว่าเค้กวันเกิดแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ อันนี้ก็ต้องไปลอง test อะนะเพราะว่า มันก็ตัวมันก็คะแนนใกล้ๆกันนะครับเอาเป็นว่าเอา Milky Way ไปก่อนเนาะเผื่อมันอาจจะคงตัวกว่าแต่ว่า ดูจากจุดเกิดจุดตายอะไรอย่างนี้ผมมีแววว่าเค้กวันเกิดก็อาจจะเก่งเหมือนกันนะครับดูจากจุดนี้นะ ก็สำหรับเซตนี้นะครับก็ถือว่าเล่นปกติเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งนะที่สำคัญมากๆนะครับก็คือวินาทีที่40นะซึ่งผมพูดไม่ทันนะจุดนี้ต้อง กลับไปดูเอาเองนะครับช่วงวินาทีที่40นะจะสังเกตเห็นว่าพรามเนี่ยจะต่อยหินช่วงสุดท้ายอยู่นะครับแล้วมันจะเก็บรองเท้ากระโดด2อันแล้วก็มีเหลือง1อันมาพอดีนะครับผมซึ่งในจุดนั้นเนี่ยก่อนการ ulti เนี่ยก็แนะนำให้ทำแบบผมครับก็คือ save candy มาใช้นะครับก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกย้อนไปดูในวินาทีที่40นะครับผมก็ ตรงนั้นผมก็จะ save candy ไว้นะพอ save candy ไว้ปุ๊บนะครับพอถึงจุดที่มันต้องกระโดดรองเท้าเขียวแล้วเนี่ยไอ้ลิสต์รองเท้าเขียวมันจะหมดนะครับผมเพราะว่า เราหยิบมาก่อนเวลาอันควรไงเราก็จะใช้หมัดตรงนั้นนะครับเพื่อเอาอมตะแล้วก็วิ่งต่อนะครับผมเพราะว่า ไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะตกไม่ก็ชนเอานะครับอันนี้แนะนำนะจุดนี้คือสำคัญมากๆนะครับผมข้ามไม่ได้เลยอันนี้คือ บอกไม่ทันจริงๆนะครับเอาเป็นว่ากอไปดูในวินาทีที่40แล้วกันเนาะ ก็นั่นคือจุดบังคับนะครับผมมันเป็นจุดบังคับเลยนะต้องทำนะครับผมมันนั่นคือจุดบังคับเดียวของเซตนี้นะครับถ้าจำได้มันก็ง่ายไปหมดนะครับเพราะว่า ผัด2 Milky Way อะไรอย่างนี้มันก็ลงตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งตามที่บอกไปก็ไม่รู้ว่าเค้กวันเกิดใช้ได้ไหมแต่ผมเดาว่า ก็คงได้นะเพราะว่าจากจุดตายเนี่ยมันก็ตายใกล้ๆขวดเลือดพอดีเนาะเพราะว่าเอสคาโก้มันก็ตายประมาณตรงนั้นพอดีนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้จุดนี้ต้อง ลองเข้าไป test ดูแต่ผมเอา save ไว้ก่อนนะครับเป็น Milky Way นะเพราะว่า Milky Way นี่คือยังไงระยะก็กินขาดแน่นอนเพราะว่าแน่นอนระยะน้องโคตรไกลนะครับเมื่อเทียบกับไอ้พวก จังหวะเดียวกันแบบนี้นะครับผม โอเคก็นี่จะเป็นจุด landing ลงไปเก็บคนแรกคนที่4นะครับผมก็จึ๊บอย่างนี้นะ เอ๊ะเค้กวันเกิดไม่น่าได้แล้วนะครับถ้าอย่างนี้นะ <laughs> เค้กวันเกิดไม่น่าจะได้แล้วเพราะว่าขนาด Milky Way ยังแทบจะนั้นขนาดนี้เลยนะก็ไม่น่าจะได้ไหม อันนี้มันก็แล้วแต่นะต้องไป test จริงๆคือมันคาดคะเนยากแต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ได้แหละน่าจะต้อง Milky Way อย่างเดียวนะครับก็ โอเคนะครับก็ ulti ของ Milky Way ก็ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะได้ลูกไฟเพื่อเสริมแรงเร่งด้วยนะครับก็ถือว่าเพิ่มคะแนนไปได้อีกนะก็มาดูคะแนนกันครับเซตนี้ผมได้ประมาณ986ล้านนะครับผมสูงสุดน่าจะประมาณ995อะไรอย่างนี้ โอเคครับมาอยู่กับเซตที่2นะครับผมอย่างเซตไม่ท็อปอย่างสายไหมนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าน่าเสียดายมากนะตัวนี้ต้องฟังนะครับผมคือสำหรับสายไหมนะครับเดี๋ยวเราขอแนะนำเซตกันก่อนเนาะก็ผมจะใช้เป็นสายไหมนะครับสมบัติก็จะเป็นมันจูแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ผมจะใช้เป็น เขาเรียกอะไรนะฟองม้าน้ำบุ๋งบุ๋งนะครับจริงๆควรจะใช้เป็นโคมดาวนะแต่ว่าผมยังไม่ปั้นนะครับเดี๋ยวก็ จะปั้นเร็วๆนี้แหละน่าจะประมาณแผ่นหน้าอะไรงี้นะครับผมคือผมไม่อยากจะปั้นสมบัติที่ ไม่ได้ buff rate มั่วไงเข้าใจไหมคือมันแพงนะครับของผมมีวิธีของผมนั่นแหละเอาง่ายนะครับผมแล้วก็ แน่นอนนะครับผัด2ก็จะใช้เป็นสเต็กนะก็พายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ายังไงพายแต้มมันก็แพ้อยู่แล้วคุณเข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นก็ใช้สเต็กนั่นแหละนะครับดีแล้วนะก็ เซตก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถามว่าจุดไหนมันเป็นจุดน่าเสียดายของเซตนี้นะครับก็ตรงเครื่องยนต์นี่แหละนะครับผมจริงๆเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เลยในทางเทคนิคนะครับผมไอ้ด่านนี้เนี่ยมันจะไปตรงกับกรณีของไอ้ด่านแรกพอดีนะไอ้ด่านมีลุงนะครับก็คือ ถ้าจำได้นะครับผมเคยรีวิวสายไหมไปในด่านแรกนะครับผมแล้วผมบอกว่า มันน่าเสียดายนะครับตรงที่ว่าสายไหมเนี่ยไอการเสกสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะ เรียกว่าจุดมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะมีจุดกักเนาะซึ่ง แน่นอนนะครับการใช้เครื่องยนต์ก็จะเป็นการแก้ในจุดนั้นเนาะเป็นการเปลี่ยนจังหวะการเล่นไปเลยนะทำให้ จุดเสกของสัตว์เลี้ยงสายไหมมันดีขึ้นเนาะเพราะถ้าใครไม่รู้เนี่ยสมบัติไอ้ไม่ใช่สมบัติสิ สัตว์เลี้ยงของสายไหมเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยในการเลือดของนางหลักๆเลยนะคือ เป้าหมายเดียวของสัตว์เลี้ยงนางก็คือการ slow day เลยนี่แหละนะครับผมถ้าเกิดการ slow day นั้นมันขัดข้องขึ้นมามันก็เลย มันจะไม่ไหลเลยนะครับคือมันจะยุ่งยากเลยเนาะซึ่งแน่นอนนะครับผม ไอ้ปัญหานั้นเนี่ยก็กลับมาเกิดในด่านนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็เลยต้องทำการ ใส่เครื่องยนต์ไปนะครับเพื่อที่จะทำให้การเสกของน้องเนี่ยมันไม่ติดข้องเนาะเพราะว่าถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยน้องจะ ulti ท้ายไม่ทันนะครับเนื่องจากสัตว์เลี้ยงน้องมันอั้นเกินไปเนาะทำให้รี cooldown ไม่ทันนะครับแต่ว่า พอใส่เครื่องยนต์มันก็โอเคแล้วนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ขนาดใส่เครื่องยนต์เนี่ยแต้มน้องมันยังดีเลยนะครับแล้วถ้าเกิดน้องได้ไม่ใส่เครื่องยนต์น้องได้ ทำตาม potential ของน้องเนี่ยผมก็เชื่อว่าน้องน่าจะเก่งแบบด่าน2แน่นอนเนาะคือเป็น เจ้าเซตอันดับ1นะครับผมแต่ว่านั่นแหละนะมันช่วยไม่ได้นะครับผมไอ จังหวะอะไรงี้มันขัดข้องไปหน่อยเนาะก็เลยต้องใส่นะแต่ว่ามันก็คะแนนไม่แย่ตามที่บอก ก็เรื่องจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอยื้อแป๊บนึงนะจุดนี้ต้องระวังนะครับผมเห็นไหมตรงยื้อท้ายผู้ดาวแล้วก็ตรงสเต็กขึ้นตรงนี้นะครับผมจะมีผู้ดาวซ่อนอยู่2อันนะจริงๆไม่เรียกซ่อนหรอกจริงๆมันเรียกว่า ulti มันไม่ ulti จังหวะมันค่อนข้างจะแย่มากกว่านะครับผมก็จุด2อันนั้นก็ตั้งใจหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าพลาด2อันนั้นไปก็คือแต้มเสียประมาณ 4-5 ล้านเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะแต่ว่า ก็นั่นแหละนะครับผมพยายามระวังด้วยมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับก็ แน่นอนนะครับเรียกผัด2ลุงสเต็กมานะครับผมก็ น่าจะดีที่สุดแหละเพราะว่า ยังไงพายก็คงจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ๊พายรวมมิตรนะคือ เจ๊พายแกก็ไม่ได้เก่งมากไปกว่าลุงสเต็กนะครับตามที่รู้ๆกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างเลยคือการที่ลุงสเต็กเล่นกับสายไหมเนี่ยมันก็ถือเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่าเพราะว่าสังเกตจากไอ้จุด ตรงต้นๆเลยนะครับว่าลุงสเต็กเนี่ยใน phase สุดท้ายของ ulti ของลุงแกนะครับที่จะเป็นการ หมุนดาบเนี่ยไอ้ช่วงที่เราไม่จำเป็นต้องไปกดตีแล้วเนี่ยนะครับทุกคนคือ ถ้าไอ้จุดหมุนนั้นเนี่ยคือมันค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเราได้ให้ลูกไฟลุงแกไประหว่างจุดนั้นเองเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโคตรของโคตรไวนะครับคือ มันไวมากจนถ้าเกิดคุณคุมไม่อยู่อ่ะคุณมีโอกาสจะพลาดโจรได้เลยนะครับในจุดนั้นนะซึ่ง หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีเพราะว่าไอสัตว์เลี้ยงนี้รี cooldown มาให้ไม่ทันแต่ว่าเอาเป็นว่าลุงแกเนี่ยเล่นกับสายไหมค่อนข้างดีเลยนะครับผมเห็นไหมระยะค่อนข้างไกลเลยนะก็ คะแนนนะครับก็จะประมาณนี้นะสูงสุดน่าจะประมาณ985ล้านไหม โอเคนะครับผมมาอยู่กับเซตที่3นะครับผมก็จะเล่นเป็นพีทนะครับโดยใช้สมบัติเป็นสมบัติ combo สมบัติ legend แล้วก็กรงเล็บนะครับจะคล้ายๆกับแฟนน้องแกเลยนะ <laughs> อันนี้อย่าซีเรียสนะครับผมพูดเล่นโอเคแล้วก็จะใช้สมบัติ2เป็นเคฟนะครับผม ความสัมพันธ์ของพีทกับพัมมันเป็นยังไงวะมันก็น่าจะเด็กสำนักเดียวกันมั้งประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าพัมก็ ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องของเกมนี้เยอะไม่ใช่เยอะสิไม่ค่อยจะอ่านเลยแหละก็คือ เรื่องที่อ่านก็น้อยมากนะครับผมต้องเป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าจะมันจริงๆผมถึงจะอ่านนะอย่างไอ้พวกเนื้อเรื่องมังกรอะไรเงี้ยผมจะอ่านซึ่งก็ แทบจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวเลยที่ผมอ่านมั้งนะครับเพราะว่ามันมันนะครับผม ก็จริงๆก็ถ้าเกิดมาพูดถึงการเล่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยมันก็ แล้วแต่ตัวละครนะครับบางตัวเนื้อเรื่องมันก็โหดมากนะครับคือแบบ เหมือนในพวกแบบ ผมจำไม่ได้แล้วนี่สิไอ้มังกรนี่แหละนะครับผมคือเหมือนไอ้พวกเนี้ยเนื้อเรื่องมันก็ มีความโหดความมันอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่ต้องพูดนะว่าจริงๆอ่ะผมก็อยากจะอ่านไอ้เนื้อเรื่องเกมนี้อยู่หรอกนะครับผมแต่ถ้าเอาตรงๆนะ คือแบบการไอ้ present เนื้อเรื่องของเกมเนี้ยมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับถ้าเอาตรงๆคือ มันไม่ใช่ไม่ค่อยมันไม่มีภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับคือ ภาพเคลื่อนไหวครั้งแรกในเกมนี้ก็น่าจะจุดนั้นแหละนะครับผมไอจุดที่เป็น ต่อสู้กับลำไยนะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เขายอมทุ่มทุนมากขนาดนั้นนะครับ นั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดผมมองว่าถ้าเกิดเขายอมทุ่มทุนกับเนื้อเรื่องมากกว่านี้เนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าก็เข้าใจเนาะว่า มันก็น่าจะใช้เงินไม่น้อยเลยแล้วก็ Oven Break ก็น่าจะไม่ได้รับความนิยม เท่ากับ Kingdom ด้วยนะครับ จะให้ไปทำแบบ Kingdom มันก็น่าจะยากเนาะเพราะว่า Kingdom นี่สุดมากจริงๆนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะ ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเกมเขาก็แบบเรานี่แหละ แต่ว่าเนื้อเรื่องเขานะครับค่อนข้างจะเข้มมาก แล้วก็ เนื้อเรื่องเราก็เข้มนะจริงๆบางอันมันก็เข้ม แต่ว่า สิ่งที่เขามีดีกว่าเราเลยก็คือแอนิเมชันเคลื่อนไหวเขาค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ยังไม่นับที่ว่าเกมเขาเนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะ คือแบบมันสุดมาก แต่ก็เข้าใจแหละ Kingdom มันเกมทำรายได้หลักมั้งนะครับประมาณนั้นนะครับผมคือโอเว่นเรามันก็ไม่ได้ดังเท่านะครับ ถ้าเอาตรงๆนะ แต่ว่าก็ถ้าเขาทำได้ก็อยากให้ทำอะนะ แต่ว่าก็เข้าใจเขาหน่อยนะครับจุดนี้มันก็น่าจะ เรียกว่ายุ่งยากนะ แต่ว่าถ้าทำแบบ Kingdom ได้นี่คือมันน่าจะดีมาก เพราะว่า Kingdom เนี่ยคือเนื้อเรื่องก็ถือเป็นจุดเสพหลักของเกมนั่นเลยนะครับผม แต่ก็น่าเสียดายนะที่เกมนี้ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ แต่ก็ ต้องเข้าใจนะครับก็นั่นแหละนะครับผมอันนี้เราน่าจะลากยาวเกินละ แต่ว่าเนื้อเรื่อง Kingdom อ่ะดีจริงนะครับทุกคนอันนี้เหมือนขายเกมตรงข้าม ไม่ใช่ตรงข้ามสิ มันก็น่าจะเครือเดียวกันนะครับ แต่ว่า อันนี้คือผมบอกเลยนะว่าเนื้อเรื่องของ Kingdom อ่ะดีจริงนะครับผมเสียงพากย์อะไรคือสุดมากๆนะครับ คือเขาใช้นักพากย์แบบ ค่อนข้างดีเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเข้มนะครับคือมันเข้มจริงๆนะอย่างไอ้พวก เนื้อเรื่องบีทอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องของ Dark Choco Dark Gogo อะไรผมชอบมากนะครับผมคือมันเข้มมากนะถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ ตามเท่าไหร่ก็เถอะเนื้อเรื่อง Black Pearl อะไรเงี้ยโคตรโหดนะครับคือแบบ ถ้าเกมเราทำอย่างนั้นได้ก็คงจะดีมากนะตามที่บอกไว้นะครับผมแต่ว่าก็คงหวังยากสักนิดนึงก็ <laughs> นะครับโอเคเรากลับมาอยู่ที่เซตเราดีกว่าเนาะก็สำหรับเซตพีทก็จะวิ่งนานนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกนะครับเพราะว่าแน่นอนน้องแกกินไป3ขวดแถมน้องแกก็ยังมีชีวิตอีกนะครับเพราะนั้นมันก็เลยจะ นานมากนะครับเซตของพีทมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วเนาะก็ทำการเรียก เซตของเคฟไปนะครับผมก็ trick ในการเล่นเซตนี้หลักๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับก็คือพยายาม manage จุดใช้ของ eye candy ของพีทดีๆนะครับเพราะว่าแน่นอนมันเป็นแม่เหล็กนะครับผมซึ่ง ในด่านนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดโกงที่เยอะมากๆนะครับเพราะว่าด่านนี้มันก็มีหลายจุดเลยที่ มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถเก็บครบได้นะครับแต่ว่าพีทมันสามารถทำได้เนาะซึ่งก็ พยายามใช้จนจุดนั้นแล้วกันนะครับจะไม่พยายามบอกเป็น fix มากแล้วกันเพราะว่า จุดเกินมนุษย์ของด่านนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าจะ manage อะไรง่ายอยู่แล้วนะครับเอาไป ไตร่ตรองเอาเองไม่ก็ใช้ตามผมก็ได้แต่ว่าผมก็ใช้ไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับตามที่บอก ส่วนเคฟนี่ก็ชิวๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ulti ท้ายของเคฟนะก็จะเสียวๆหน่อยนะครับสำหรับตัวของเคฟนะครับผมเพราะว่า ulti มันค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับจุดนี้ก็ยื้อดีๆปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผมก็ สามารถเล่นได้แบบปกติแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าเนาะ สำหรับคะแนนนะครับก็จะได้ประมาณ975ล้านนะครับผมว่าสูงสุดก็น่าจะประมาณเกือบ85ล้านได้เหมือนกันนะครับผมเกือบนะ โอเคนะครับผมก็เรามาอยู่กับเซตสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับก็จะเป็นเซตของนายเนตนะครับผมโดย แน่นอนนะครับจริงๆตอนแรกอะผมก็คิดจะไป test จริงๆผมจะ test เป็นพีทขาวนะครับแต่ว่า พอลองมาดูเซตลูกพี่ลูกน้องกันอย่างนายเนตแล้วเนี่ยก็สรุปว่านายเนตมันดีกว่านะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยไปบอกเหตุผลดีกว่าเนาะว่าทำไมนายเนตถึงมันดีกว่าพีทขาวได้ในเซตนี้นะครับก็ เซตนี้นะครับผมจะใช้เป็นนายเนตนะครับผมสมบัติก็จะเป็นตำราวงเวทนะครับแล้วก็ legend แล้วก็สมบัติ combo อย่างกรงเล็บเนาะผัด2ก็มีตัวเดียวครับก็คือเปปเปอร์มินต์นะครับเพราะว่าดีที่สุดแล้วนะครับผมก็ โดยเหตุผลที่ น้องนายเนตเนี่ยดีกว่าเซตพีทขาวในด่านนี้นะครับก็เนื่องมาจากระยะนั่นแหละนะครับผมก็ตามที่รู้ๆกันนะครับคือนายเนตกับพีทขาวเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่จังหวะเหมือนกันทุกประการนะครับผมคือมันทุกประการแบบทุกประการจริงๆนะครับคือมัน เหมือนกันมากซะจนมันเป็นจังหวะผัด2ก็ยังเป็นจังหวะเดียวกันอ่ะประมาณนั้นนะครับผม ถึงจะพูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น2ตัวนี้มันก็มีจุดที่ต่างกันมากๆอยู่จุดหนึ่งเนาะก็คือการทำระยะทางนั่นเองนะครับผมโดย แน่นอนหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วว่านายเนตเนี่ยทำระยะทางได้ดีกว่าพีทขาวแบบคนละโลกเลยนะครับผมก็คือ มันทำได้ดีกว่ามากๆนะครับผมซึ่งในจุดนี้แหละก็เป็นจุดคอหลักเลยที่ทำให้ นายเนตดีกว่าพีทขาวในเซตนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเราเล่นเป็นเซตนายเนตเนี่ยเราก็ใช้สมบัติตามทั่วไปใช่ไหมเนี่ยตามที่เห็นนะครับแต่ว่า มันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยถ้าคุณไปเล่นพีทขาวเพราะว่าพีทขาวเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์นะครับผมเพราะว่า เนเน่น่ะคือไปถึงขวดเลือดขวดที่3แบบสบายๆไงแต่ว่าพอมาเป็นพีทขาวอะไรเงี้ยมันไปไม่ถึงนะครับเพราะว่า นั่นแหละระยะของน้องแกมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเราก็เลยต้องใส่เครื่องยนต์น้อยซึ่งการใส่เครื่องยนต์ก็ถือว่า เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ที่ต้องแบกรับนะครับผมกับคะแนนที่เสียไปนะครับผมก็ถือว่า มันก็เลยทำให้นายเน่เนี่ยดีกว่าพีทขาวในเซตนี้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่เท่าไหร่หรอกนะครับคือมันดีกว่าแค่แบบหลักล้าน2ล้านเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ถือว่า จริงๆผมจะเล่นพีทขาวโชว์ก็ได้แหละเพราะว่าจริงๆนายเนตผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นแล้วในสมัยนี้นะครับ พีทขาวก็ไม่หรอกแต่ว่านั่นแหละพีทขาวมันก็คงจะดีกว่านะครับแต่ว่า ด้วยความที่เรียกว่าผมค่อนข้างจะอวยน้องนายเนตด้วยแล้วก็คิดถึงน้องด้วยนะครับคืออยากจะใช้มากกว่านี้เนาะก็เลย หยิบมาใช้แม่มเลยนะครับก็ถือว่า นั่นแหละนะครับผมประมาณนั้นนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นพีทขาวจังหวะนี้เป๊ะๆก็ใส่เครื่องยนต์ไปนะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแต้มก็ น้อยกว่า 1-2 ล้านนะครับผมคือมันน้อยมากจริงๆคือผมจะเอาพีทขาวมารีวิวเลยยังได้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ติดว่าผมอวยน้องเกินไปอะนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับเหตุผลนะก็แน่นอนนะครับผมผัด2แล้วก็ใช้เป็นเปปเปอร์มินต์คนดีคนเดิมนะครับเพราะว่า คนอื่นไม่น่ามีใครดีเท่านี้แหละนะครับลำไยก็ไม่น่าจะเท่านี้นะแล้วก็อีกอย่างเลยคือผมก็ไม่มีลำไยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีทางเลือกนะครับผมก็เปปเปอร์มินต์อะไรก็เล่นปกตินะจริงๆทุกเซตในวันนี้ก็เล่นปกติหมดเลยจะติดที่ ไอ้พัมตัวเดียวที่ต้อง save candy มาเล่นหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนักหนานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ทุกเซตก็เล่นง่ายหมดเลยนะครับผม พูดไปพูดมาเสียงจะแหบ <laughs> โอ้โหคือคอนเทนต์รวมเซตมันค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะครับถ้าเอาตรงๆนะคือ เนี่ยผมต้องมานั่งพากย์4เซตแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนจริงๆจะหยุดก็ได้แหละแต่ผมอยากจะพากย์รวดเดียวไงซึ่ง พอพากย์ไปนานๆอะไรเงี้ยเสียงมันก็เริ่มหายนะครับผมพลังมันเริ่มหายอะไรอะไรมันก็เริ่มมั่วแล้วเห็นไหมเนี่ยคือลิ้นมันก็ค่อนข้างจะพันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับแห่ๆกูเอาอย่างนี้เลยนะครับผมก็แชร์ติครั้งท้ายไปนะครับผมก็จะจบประมาณนี้นะครับผมก็สูงสุดก็น่าจะประมาณ981ล้านนะครับประมาณนั้นอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็น่าจะเป็นทั้งหมด4เซตที่ผมแนะนำที่จะเอามาเล่นนะครับในเซตไม่ท็อปของด่านหงดำนะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องไปแปลกใจเลยนะคือ เวลาปิดคลิปมันไม่พอนะครับขี้เกียจไปอัดด้วยก็เลยเอาภาพ JS Cargo มาซูมตาอย่างนี้นี่แหละนะครับผมเป็น iconic นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตของวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้มากๆนะครับผมเสาร์นี้สวัสดีครับ <coughs> คอจะแหบ